กราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับวันนี้ผม Ren Prieu นะครับแล้วก็วันนี้นะครับเรามาอยู่ในเกม Roblox กับ map ที่ชื่อว่า Pet Simulator X นะครับ <coughs> มีเสียงไอขออภัยหรือมีเสียงรบกวนขออภัยนะครับผมอัดนอกบ้าง แล้วมันช่วงเย็นนะครับผมรู้ว่ามันอาจจะมีเสียงเข้าไปนะเด็กข้างๆบ้านนี่แบบเสียงโคตรดังเลยผมยังรำคาญเลยท่านผู้ชม คือแล้ววันนี้มาอยู่ใน map Pet Simulator เนี่ย มีการอัปเดตใหม่มานะท่านผู้ชมเป็นโลกใหม่ อัปเดตเนี่ยผมก็ยังไม่ได้ไปหาข้อมูลมาแน่ชัดนะท่านผู้ชมว่ามันมีอัปเดตอะไรมาบ้างนะเพราะผมก็จำไม่ค่อยได้ ไม่ได้ไปหามามากนั่นแหละ แต่ที่เรารู้นะท่านผู้ชม มีโลกใหม่ท่านผู้ชมที่ Hacker Portal นี่เลยโลกล่าโลกที่สามของเรา Hacker Portal ท่านผู้ชมบางคนอาจจะไปไม่เป็นนะท่านผู้ชมผมจะมาสอนนี่แหละบางคนจะถามเอ้ยมันไปยังไงมันใช้เงินเท่าไหร่ไม่ใช่นะท่านผู้ชม อะไรประตูไม่เปิดเลย ผมไปได้นะ แต่ ซึ่งผมก็มีภาพไม่มีภาพประกอบให้นะท่านผู้ชมขออภัย ภารกิจแรกของมันเนี่ยให้เอ่ม ให้ตีกล่องนะท่านผู้ชม <coughs> เนี่ยตีกล่อง Hacker Portal เนี่ย แฮกเกอร์ยักษ์เนี่ยต้องเฉพาะนี้นะ สิบกล่องนะท่านผู้ชม ตีเผื่อถ้าท่านผู้ชมอยากฟาร์ม เทคคอยด้วยท่านผู้ชมก็ใส่ไว้ทีละตัว หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกประประมาณนี้นะถ้ามีห้าตัวก็ใส่ห้าถ้ามีสี่ก็ใส่ตัวละกล่องละสี่นะแล้วก็ยืน แบบไม่ก็ถ้ามีเก็บอัตโนมัติแบบเนี้ย เนี่ยนะท่านผู้ชมเห็นอันแรกปะ นั่นแหละ อุ้ยเสียงอะไร อุ้ย เอามาจากไหนอะ เอ้า วัด เดี๋ยวผมยังตีกล่องไม่แตกเลย มันมาจากไหน บั๊กเหรอ วัดวัด the fuck ท่านผู้ชม บั๊กเหรอ อันนี้ผมไม่เกี่ยวนะผมผมผมเจอเองนะผมไม่เกี่ยวนะท่านผู้ชมผมไม่ผิดนะ โคตรแหลกเลย อยู่ๆแม่งก็อยู่ๆมันก็เป็นอย่างนี้เฉยเลยท่านผู้ชม โอ้แต่เหมือนว่าจะได้น้อยนะท่านผู้ชม ได้ทีละแบบ เจ็ดสิบสาม มันได้น้อยมาก ก็ตีไปนิดเดียวเนาะ แต่ได้นี่เยอะอยู่เพชรเนี่ย เห็นไหมท่านผู้ชมได้น้อย แต่ต้องเก็บนะเนี่ยมันแหลกผมแหลกมาก ตีกล่อง Hacker Portal เนี่ยครบสิบอันนะท่านผู้ชม quest สุดท้ายเนี่ยเป็น quest ที่ยากที่สุดแล้วท่านผู้ชม ไอ้ quest ที่สองกับ quest แรกไม่ยากมาก ไม่เลยท่านผู้ชมผมแนะนำนะไอ้ quest แรกกับ quest สองเนี่ย ให้รีบ ให้รีบไปนี่นะท่านผู้ชมโอ้ไปเนี่ย โอ้ย รำคาญเด็กข้างบ้านนะท่านผู้ชม เสียงโคตรดังเลย เก็บเก็บไปก่อนแหลกมาก ให้ฟาร์มแบบ แพ็ค เออเป็น trade coin ไว้เยอะนะท่านผู้ชมมันจำเป็นมากในการทำอันที่สามเนี่ย เพราะมันใช้เวลา แต่ถ้าท่านผู้ชมแบบมี trade coin เยอะมันก็แค่ไม่ต้องใช้เวลานะ เก็บก่อนแป๊บนึง โอเคเก็บมาได้น่าจะหมดแล้วแหละ อันสุดท้ายแล้ว ตีไปเลยนะครับท่านผู้ชมพอแตกครบสิบอันใช่ปะท่านผู้ชมก็เดินไปที่ประตูเลย ท่านผู้ชมเดินไปที่ประตูเลยนะ วิ่งไปเลย แล้วมันก็จะให้ quest อันที่สองมานะ ซึ่ง quest สองเนี่ยมันก็จะให้ ให้เก็บ loot bag นะ ประมาณเอ่อให้เก็บ loot bag อะไม่ชมผมจำไม่ได้นะว่ากี่อันไปดูดูเอาให้ที่รู้ให้เก็บ loot bag อะเก็บทุกอย่างครบเลย loot bag หาง่ายๆนะท่านผู้ชมผมไม่แนะนำให้ตีกล่องแบบ ใช้หลายๆสัตว์เลี้ยงไปตีอย่างนี้นะ อย่างเงี้ยไม่แนะนำนะ ถ้า damage ท่านผู้ชมแรงมันตีเร็วแล้วมันได้กล่องน้อย ให้ทำอย่างนี้ท่านผู้ชมทำแบบที่ผมบอกอะเวลาฟาร์มอะอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยท่านผู้ชม เออปล่อยไว้อย่างนี้เลยแล้วพอเราแตก แม่ก็ท่านผู้ชมพยายามยิง ให้อดทนได้หน่อยก็ท่านผู้ชมก็ใช้สัตว์เลี้ยง damage น้อยๆอ่ะ เนี่ยประมาณสามร้อยบี อย่างเงี้ย ตัวพวกเนี้ย ตัวน้อยๆอ่ะท่านผู้ชมมาตีท่านผู้ชม test หลายๆตัวก็ได้นะอาจจะได้ loot bag มาเยอะอยู่ แล้วก็ตีไป พอเก็บครบใช่ไหมท่านผู้ชมก็ ตอนเก็บใช่ไหมท่านผู้ชม ง่ายๆนะท่านผู้ชมตอนเก็บอ่ะท่านผู้ชมก็เก็บพอเก็บหมดท่านผู้ชมก็เดินไปดูรอบนึงแล้วก็เดินกลับมาถ้ายังไม่ครบ เลสยังไม่เปลี่ยนใช่ไหมท่านผู้ชมถ้ายังไม่ครบอ่ะ ท่านผู้ชมก็มาตีใหม่ ตีใหม่อีกรอบนึงแล้วท่านผู้ชมก็ตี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 ไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบนะท่านผู้ชม เก็บ loot bag เนี่ยมันจะเป็นถุงตอนแรกที่ท่านผู้ชมเห็นนั่นแหละ ไอ้ถุงนั้นน่ะ ที่อยู่ๆก็ปรากฏออกมา นั่นแหละท่านผู้ชม เออแล้วก็มาดูใช่ไหมท่านผู้ชมถ้าสำเร็จเนี่ย มันก็จะเปลี่ยน quest ให้นะ นี่ก่อน quest มันก็จะเปลี่ยนให้ ปุ๊บเป็นอันไปอันที่สามเนี่ยยากสุดแล้วท่านผู้ชมท่านผู้ชมต้องมี trade coin เยอะ หน่อยนะ และก็ต้องห้ามใช้แล้วก็ ไปที่เอ่อ ท่านผู้ชมก็ต้องมี teleport ด้วยนะ เนี่ยอันเนี้ย ซึ่งมันปลดล็อกได้นะท่านผู้ชมให้ใช้เพชร teleport มานี่เลย ผมไม่แนะนำให้วิ่งนะมันเสียเวลาแต่ใครอดทนได้ก็วิ่งเลย นี่ท่านผู้ชมแล้วก็มาตู้นี้ นี่ตู้ละล้านเนี่ย สุ่มนะท่านผู้ชมสุ่มไปเรื่อยๆ หาตัวไหนก็ได้ท่านผู้ชมในเนี่ย ไม่แนะนำให้เป็นตัวโหดๆแนะนำให้เป็นตัว อันแรกอันสองเท่านั้นนะท่านผู้ชมทำไมถึงต้องไปอันแรกอันสองเพราะมันออกง่ายท่านผู้ชม ไม่แนะนำให้ใช้บูทเพราะมันจะได้อันซ้ำกันนะ ส่วนใหญ่มันจะได้อันซ้ำกัน ส่วนใหญ่มันจะได้แบบอันไม่ค่อยซ้ำนะผมแนะนำให้สุ่มซ้ำๆๆไปหลายๆอันอ่ะ อันเนี้ยมันจะออกง่ายมากไอหมาป่าเนี่ยหมาป่าโกลเด้นอ่ะ สุ่มซ้ำไปเรื่อยๆท่านผู้ชมให้ได้เยอะๆอ่ะท่านผู้ชม มันต้องใช้เอ่มตัว Dark Matter สามตัวท่านผู้ชม สามตัวนะสามตัว คือที่ที่ทำ Dark Matter ท่านผู้ชมก็ต้องว่างนะนี่ที่ทำ Dark Matter อยู่นี่นะ อยู่ที่เอ่มโลกสาม Dark Tech นะ นี่เลย นี่เปลี่ยนใหม่ด้วยท่านผู้ชม ก็มีธนาคารด้วยนะที่เปลี่ยนใหม่ ผมก็รู้มาผมก็รู้แค่นี้แหละนะที่ผมเห็นเห็นนะ ไม่รู้สิมีอะไรเปลี่ยนหรือเปล่าเนี่ยเหมือนมารีวิวอะเหมือนมาอวดแล้ว วิเปลี่ยนเลยนะอันเนี้ย แล้วท่านผู้ชมก็แบบ เวลาถ้าถ้าท่านผู้ชมดูแล้วยังว่างต้องใช้สามตัวนะ ท่านผู้ชมก็สุ่มไปเลยท่านผู้ชม สุ่มไปเรื่อยๆท่านผู้ชม เก็บเนี่ย สุ่มไปเรื่อยๆนะ ฮะเสียงอะไรก็ นะ เก็บนี่ก่อน มันแหลก โอ้มันตีกล่องแตกนี่นะ นี่ท่านผู้ชมเนี่ยรูทแบ็กที่ผมหมายถึงเนี่ย ถ้า damage ท่านผู้ชมแรงไปใช่ไหม มันก็จะได้น้อยนะ ผมแนะนำเนี่ยระหว่างตีให้ใช้ boost ด้วย boost triple dam เอ่อ triple damage กับเอ่อ triple coin ไม่ triple damage เนี่ยผมแนะนำไม่ใช้ตอนตีกล่องแตกสิบกล่องนะ ผมไม่แนะนำให้ใช้ตอนเก็บ loot orb มันจะทำให้ damage เยอะแล้วมัน drop มีโอกาส drop น้อยลงนะ สำหรับใครที่อยาก add เพื่อนนะท่านผู้ชม add ได้นะ เพราะว่าไม่ใช่รหัสผมอะนะ ผมยืมรหัสเขามานะเป็นเพื่อนผม เพื่อนผมอะนะ ที่ไม่ได้ลงคลิปนานก็เพราะเพื่อนผมกำลังไป ใน map All Star ท่านผู้ชมกำลังรวบรวมตัวใหม่ที่มาอยู่บุ๊กหกดาวทำได้แล้วนะท่านผู้ชมตอนนี้ ยังไม่ได้รีวิวอัดคลิปนี้จบก็น่าจะไปรีวิวแล้วท่านผู้ชม ผมจะทำทำคลิปสองคลิปต่อกันเลยนะ แล้วก็ยังมีตัวอีกนะท่านผู้ชมที่มานะสักพักแล้วแหละ ไปตัดไป ถ้าสุ่มตู้นี้เสร็จใช่ไหมท่านผู้ชม สุ่มตู้นี้เสร็จอะให้มาที่นี่เลยนะท่านผู้ชม Winter ใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิด นี่นี่ท่านผู้ชมมันอยู่ตรงนี้ตรงนี้ ไม่ใช่ Winter ท่านผู้ชมอยู่หลัง Winter อันนี้เป็นตู้ทำ rainbow นะ ที่ผมให้สุ่มนะเพราะจะได้เอาตัวโกเนี่ยที่เราได้มาเยอะซ้ำๆกันนะเอามาทำเป็น Dark Matter นะ มันต้องใช้หกตัวนะท่านผู้ชมมันใช้เวลาสามสิบนาทีในการทำ Dark Matter ให้ให้สุ่ม golden ไปเรื่อยๆแล้วให้มันแบบมีเยอะๆอะการทำหนึ่งครั้งต้องใช้หกตัวท่านผู้ชมมันจะได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอน แล้วก็พอไปทำ Dark Matter เนี่ยก็ต้องใช้หกตัวเหมือนกันมันจะใช้เวลาแค่สามสิบนาทีนะท่านผู้ชมรอสามตัวก็ประมาณชั่วโมงครึ่งท่านผู้ชม แป๊บเดียว ใช่มีนี้เปลี่ยนด้วยใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดนะน่าจะเปลี่ยนแหละ เดี๋ยวดูที่ basic ไม่ใช่ไม่ใช่ basic ทุยนี่อันนี้ก็เปลี่ยน ตู้ทำโกก็เปลี่ยนนะ นี่นี่นี่เห็นไหมมันเปลี่ยน เห็นว่ามันเปลี่ยนเห็นไหมท่านผู้ชม อ่านั่นแหละ พอทำเสร็จใช่ไหมท่านผู้ชมก็ให้กลับไปที่อ่าอยู่ไหนนะนี่ Dark Tech กลับไปโลกสามเลยสำหรับใครที่อ่านอังกฤษออกก็จะทำพอทำก็จะทำได้นะชมแต่ผมมาสอนนะ นี่เลย แล้วก็ใส่ไปสามตัวไอ้ใส่ไปหกตัวนะ พอดีจะทำด้วยดีกว่าใส่ได้ปะเนี่ย fail โอเค fail ก็คือมันเต็มนะท่านผู้ชม เนี่ยมันเต็ม แล้วก็รอไปชั่วโมงครึ่งท่านผู้ชม ไม่ก็ไปหาอะไรทำรอ แป๊บๆเดี๋ยวมันก็ถึงชั่วโมงครึ่งแล้วท่านผู้ชม ไม่นานหรอก โอเค โอ้ขอไปได้ไอท่านผู้ชมช่วงนี้ไม่ค่อยสบาย พอดีเป็นหวัดแต่ท่านผู้ชม โอเค พอเสร็จใช่ไหมท่านผู้ชม มาที่ Hacker Portal นะอ้าวอยู่ๆก็มีแสง พอทำเสร็จ โอ้ย โอ้ยใช้แสงเยอะไปหน่อย โอ้ฟ้ามืด พอทำเสร็จใช่ไหมมันก็จะเป็นอย่างนี้ท่านผู้ชม ให้มากดอันเนี้ย ตรงเนี้ยเห็นไหมตรงมีตรงนี้นะ แล้วก็ให้กดเลย กดปุ๊บ ปิ้งแล้วก็จะขึ้น นี่นะ ไม่รู้ว่าต้องกดโอเคหรือเปล่านะ แล้วก็กดโอเคมันก็จะขึ้นแสงนี้นะ แล้วก็กดไปเลยท่านผู้ชม กดนี่ yes มันจะ teleport ไปนะท่านผู้ชม ผมบอกเลยว่าโคตรแสบตา คือมันแสบตาจริงๆอะดูดิมันสว่างมาก แล้วที่นี่ไปได้ทุกโลกนะท่านผู้ชม ดู Fantasy World Spa World Tech World ไปหมดเลย แต่ผมเนี่ย โอ้ยเด็กข้างบ้านเสียงดังมากแต่ผมแนะนำนะท่านผู้ชม อย่ามาเลยตรงเนี้ย คือซื้อซื้อ teleport ไปก็ได้ แต่ว่าบางคนที่แบบไม่เพชรไม่เยอะเนี่ย ไม่เน้นดองเพชร เพชรไม่เยอะมากเงี้ย ไม่ได้ฟาร์ม ฟาร์มไม่เก่งอะไรเงี้ย ผมไม่แนะนำให้ซื้อนะท่านผู้ชม ผมไม่แนะนำให้ซื้อนะ เพราะว่าตรงเนี้ยมันเป็นแค่ทางไปนะท่านผู้ชม ผมไม่ค่อยแนะนำ ซึ่งถ้ากระโดดในร่องเนี้ยคือกระโดดเข้าสูง คือมันจะกระโดดสูงมาก อันนี้มันเสียเวลามากนะท่านผู้ชมนะ กว่าจะเดินถึง เฮ้ยนั่นอะไรอะ แมวลอยได้เหรอท่านผู้ชม เอ้ยเดี๋ยวตกเดี๋ยวตก ใช่ มันคือแมวลอยได้ท่านผู้ชม มันเป็นแมว ที่ลอยได้ ใช่ ตรงนี้เป็นจุดรวมทั้งหมดเลยนะท่านผู้ชม ไปได้ทุกโลกเลย โอ้ย มันติดกำแพงล่องหน ช่วงนี้ผมเห็นคนตั้งชื่อนำหน้าว่าลิฟบ่อยมากนะ อาร์ ไอ พี เนี่ย ลิฟ แล้วก็ตามด้วยข้างหลังตามที่อยากใส่เนี่ยเห็นไหมมันชื่อว่า Axolot Ocean ใช่ไหม เป็น Axolot ทะเล โลกแห่ง Axolot ที่อยู่ใต้น้ำ นี่ท่านผู้ชม มันมีแค่สามโลกนะ ผมแนะนำให้มาซื้อนี้เลยท่านผู้ชม นี่ เนี่ย Axolot Ocean อันนี้เลย ไม่ค่อยแนะนำอันนี้นะ ท่านผู้ชม ถ้าท่านผู้ชมอยากซื้อก็ซื้อได้นะ เท่าไหร่นี่แหละ แต่ประมาณอยู่หลักแสนมั้ง หลักแสนเนี่ยท่านผู้ชม นี่นะ เราก็ฟาร์มฟาร์มเลย ตรงนี้ damage ไม่ธรรมดานะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมเห็นแล้วท่านผู้ชมจะตะลึง คือท่านผู้ชมก็ต้องมีสัตว์เลี้ยงโหดเลยแหละ จะมาที่เนี่ย สัตว์เลี้ยงต้องโหดเลยแหละ ดู สิบแปดที อันนี้กองนะเนี่ย กองอีกเล็กเท่าไหร่อ่ะ หนึ่งทีนะท่านผู้ชม ก็ไม่ได้ยากอะไรมากนะ มาดูกล่องนี้กัน สิบเอ็ดที เป็นไงท่านผู้ชม เชื่อผมหรือยัง คือมัน เยอะมากนะ มันใช้เยอะ มัน damage เลือดมันเยอะมาก เลือดมันเยอะมากเลยนะ นี่ แล้วก็อันนี้ถ้าจำไม่ผิดเนี่ย จะใช้ อ่า หมื่นหนึ่งมั้งท่านผู้ชม อยู่ในหลักหมื่นนี่แหละ หมื่นเท่าไหร่ไม่รู้ ประมาณสี่หมื่นเก้ามั้ง หรือเท่าไหร่ไม่รู้ อันนี้คือกล่องนะ ผมแนะนำตีกล่องนี้คุ้มสุดท่านผู้ชม เนี่ย ตู้เซฟยักษ์เนี่ย คุ้มสุดแล้ว แล้ว loot bag เนี่ยผมแนะนำให้เก็บนะ แนะนำให้มันได้ loot bag เยอะ เพราะว่ามันได้เยอะมากท่านผู้ชม ได้หมื่นเก้าหมื่นเก้าเห็นไหม ดูดูดูหมื่นหก บางอันถึงแสนแล้วชมฟาร์มง่ายมาก เห็นไหมแนะนำตีกล่องเนี่ย นี่ ทำไมกล่องมันแตกเองอะ เฮ้ยทำไมกล่องมันแตกเอง โอ้เหรอ ไงเนี่ยกล่องมันโดนตีเนี่ย ดูยังไงว่ากล่องมันโดนตี เห็นได้ชัดเลยเนี่ยกล่องมันโดนตีนะท่านผู้ชมเห็นปะ โปแน่เลยท่านผู้ชม ใครวะ คนนี้เหรอ เฮ้ยใช่เปล่า เป็นไปได้ท่านผู้ชม ไม่รู้ท่านผู้ชมคลิปนี้ก็ยาวสิบห้านาทีนะ ก็ฟาร์มไปนะท่านผู้ชม ประมาณตรงนี้ผมจำได้เลยห้าแสนแหละ ห้าแสนแน่นอน นี่ตรงนี้แล้วก็จะเป็นกล่อง กล่องใหญ่นะท่านผู้ชมเรียกประมาณ ท่านผู้ชมรายเนี่ยเรียกประมาณห้าแสนละ ห้าแสน trillion มั้งจำไม่ได้ แต่ตรงเนี้ยถ้าตีแตกก็คุ้มอยู่นะ ก็ยืน เอ เอฟ เค ตีได้นะ แต่ตีเนี้ยผมรู้สึกว่าจะเร็วกว่านะ ถ้าใครอยากเปิดสัตว์อะสัตว์เลี้ยงก็ไปดูดูเอาเองนะท่านผู้ชมคือชื่อโลกนะ สัตว์เลี้ยงอ่ะอ่ะผมให้ดูตู้แรก ตู้สองไปดูเองไม่งั้นเดี๋ยวรู้หมดเปลือกไม่ดี นี่นะท่านผู้ชมสัตว์เลี้ยงเป็นอย่างนี้ แอสลอตของโลก คลิปนี้ก็ขอ ขอตัวลาไปก่อนครับ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กด subscribe กดติดตาม กดติดตามด้วยครับสักกระดิ่ง กดกระดิ่งแล้วปรับไปทั้งหมดด้วยนะ Goodbye บ๊ายบายครับ